ก็เริ่มมาขยื่มร่างกายสาวจันเชยชมหมดสิ้นความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลม สาวจันเจ้าคลวนโศกตมเขาเบื่อเขาชมหนีไปไม่ลายามเขาป่านี่นั่นละไอ้นอนสาวจันเจ้ากังกบซองให้เขาร้องจนว่าเบิดทุกท่า ทุกท่าเอ้ยทุกท่าทุกท่าดอกกินแล้วแม่นเสียวนี้ไอ้คนวังดีคอยเตือนคอยห้ามสาวจันคนงามเจ้าเครียดให้พี่เขากินแล้วหนีกังโกบพ่อวอ พ่อวอเอ้ยพ่อวอพ่อวอ
เอาพ่อว่าต่อ
ทุกเขา หยอจังเหม็นสมหัวอกเจ้าตรมสมใจไอเดหัวอกเจ้าเพสมใจฉันหัวอกเจ้าเพสมใจอายสมใจอาย
มีมีแผนสะดุดมีแผนสะดุด เอาแม่แดนเซอร์
จบแล้วนะ
จบแล้วสัน
จบแล้ว
แดนเซอร์แดนเซอร์
จบแล้วเนาะ จบแล้วเหรอ โอเค
เบื่อ
หันไปทางไหน
อันนี้วงจรปิดครับ อันนี้วงจรปิด
เพลงนี้ก็เพราะ
เมียมีเมียมีต้องมาบอก
ตอนเมียไม่มีทำไมไม่ เจอ
เจอเอ้ ย
ติดลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย
ไม่ติดครับ
แย่เอา
เพลงเพลงเก่าครับ
เพลงเก่า
ไม่ติดลิขสิทธิ์ครับติดลูกกรง
นี่
เฮต้าด้วยมันสิติดยอดท่านี่นะครับ
ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ ให้พี่ต้องเพ้อ ละเมอเธอเต็มรา
โอ้ลูกควาย
โอ้กรรมเทพเสียบซ้อนเข้าแล้วสินา น้องจ้าน้องจ้า พี่มารักเจ้าหมดใจ เป็นบุญหรือกรรมนุนนำให้เจอ ไม่กล้าเสนอ รู้เบอร์ว่าเธอต่างวัย เมียพี่ไม่ว่าหรอกนะ หากน้องเต็มใจ เจ้าเห็นเป็นไง ช่วยใครให้โล่งสมอง อายุน้อง เพียงยี่สิบสี่
หกสิบสี่
เนอร์มาเต็ม
ส่วนตัวพี่นั้นแปดสิบสอง
แปดสิบสอง
รักจริงหวังแต่ง แก้มแดงไม่ให้เป็นรอง ขอจับขอจองตัวน้องจะได้ไหมนา ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ ให้พี่ต้องเพ้อถึงเธอเพ้อนอนผวา
เอามาให้กินน้ำเด้อ
รักจริงเพียงเจ้า อยากเอาเข้าเป็นภรรยา ทำไม ไม่มาก่อนหน้าเมียพี่จะเจอ สวัสดี
คอเลยร้าน inner มาเต็ม
เอาไปแล้วลูกจิมมี่
ไปแล้ว
ไปลงแล้ว
ไปไปอัพแล้วไปอัพแล้วพูดอ่ะ
มันเอาสั้นเอาคลิปสั้น มันเอาคลิปสั้น
อายุน้อง เพียงยี่สิบสี่
ลงยังไง
ส่วนตัวพี่นั้นเก้าสิบสอง
โอ้โหเพิ่มขึ้นแต่ละรอบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละสิบปีเลย
รักจริงหวังแต่ง แก้มแดงไม่ให้เป็นรอง ขอจับขอจองตัวน้องจะได้ไหมนา ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ ให้พี่ต้องเพ้อถึงเธอเพ้อนอนผวา รักจริงเพียงเจ้า อยากเอาเข้าเป็นภรรยา
เดี๋ยว
ทำไม ไม่มาก่อนหน้าเมียพี่จะเจอ
อืม